สวัสดีค่ะ วันนี้กินง่ายอยู่ง่ายจะมาทำเมนูแกงเขียวหวานไก่นะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เราเริ่มจากการที่เอากะทิไปเคี่ยวจนแตกมันนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ไก่ลงไปผัดนะคะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ อันนี้เราใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ จากนั้นเราก็ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็เติมกะทิลงไปค่ะ เราจะปล่อยทิ้งไว้จนไก่สุกนะคะ ค่ะ เมื่อไก่สุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะเขือลงไปค่ะ แล้วเราก็จะทิ้งไว้สักพักนะคะ ประมาณสัก3-5 นาทีอะค่ะ เมื่อมะเขือสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ โหระพานะคะ แล้วก็พริกแดงลงไปค่ะ แล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ค่ะ ง่ายๆแค่นี้นะคะ เราก็จะได้แกงเขียวหวานไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ